สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเลือดบ้านนอกครับ ตอนนี้ก็ได้ที่แล้วครับ ทั้งแดดร้อนได้ที่แล้วก็ วัวก็กินหญ้าอยู่กับที่แล้วครับ สังเกตดูว่าแสนดีนี่จะกัดกินแต่เยอะส่วนยอดก่อน นั่นครับไปแย่งให้มั่งกินละ แต่แสนดีเขาจะดีตรงที่ว่า เขาจะกัดกินพวกลำต้นหมดเลยครับ เดี๋ยวคอยดูครับ ตอนนี้เขายังแย่งกันกินยอดอยู่ กินยอดกินใบ ส่วนควายนี่ไปอยู่ในห้วยนั่นนะครับ เข้าไปละ โน่นครับ กันออกไปละ เดี๋ยวตอนเย็นๆครับค่อยตัดไปให้ เพราะว่าควายเขาจะชอบกินอยู่ในคอกมากกว่ากินตอนดึกๆ ตอนเช้าๆตอนกลางวันนี่จะไม่ค่อยชอบ บางตัวก็จะหาเล็มหญ้าไปไม่ค่อยมาแย่งกินกับพวกครับ แดดร้อนนะครับ น่าจะเข้าสู่หน้าร้อนแบบเต็มตัวแล้วครับ ปีนี้ดีกว่าปีที่แล้วครับ เพราะว่า ปีนี้ฝนตกลงมาเร็ว เร็วมากครับ มกราก็ตกมาละ หนึ่งชุด ช่วงนี้อากาศค่อนข้างจะแปรปรวนครับ ตอนฝนตกนี่จะมีลมแรง แรงมากครับ ต้อง คอยซ่อมแซมคอกด้วยครับ พวกหลังคา วันก่อนก็ขึ้นไป อยู่บนพวก โรงเก็บฟางครับ ดูว่า มันจะต้านลมอยู่หรือเปล่า มันก็ แข็งแรงดีครับ ไม่ไหว ไม่สั่นไหวแต่อย่างใด แต่ก็จะมีเปียกบ้างครับฝนสาดเข้ามา แต่ตอนกลางวันอย่างนี้แดดมันจะส่อง ผมวางไว้ว่าตอนเช้าๆให้แดดมันส่องส่องมาทางทิศตะวันออก พอตอนเย็นแดดก็จะส่องผ่าน โรงเก็บฟางไปทางทิศตะวันตกครับ มันจะได้แห้ง ถึงแม้ว่าฝนตกมันก็จะแห้ง ตอนแดดออก ท่อนมก็ใหญ่ขึ้นทุกวันครับ ถือว่าใหญ่มากละ ล้นมือแล้วครับตรงนี้ อีกหลายเดือนอยู่ครับ สามสี่เดือนนู่นละ แต่จับดูก็ยังไม่ดิ้นครับ ไม่รู้ว่าเป็นตัวผู้หรือตัวเมีย ข้อเสียของวัวก็จะเป็นแบบนี้แหละครับ กินไป แล้วก็ขี้เรี่ยราดไปด้วย เขาจะไม่เหมือนควายครับ ควายนี่จะกินอย่างเดียว เก็บไว้ขี้เป็นที่เป็นทาง พวกนี้ก็เก็บไว้ให้ควายมากินต่อได้ครับ ถ้าวัวไม่กิน แสนดีนี่มีน้ำนมอยู่นะ เมื่อก่อนผมบีบ พุ่งปิดเลย เดี๋ยว อุ้ย เจ้าอินดูดไปหมดแล้วครับวันนี้ น้ำนมหอมมาก ช่วงแรกๆตอนที่เจ้าอินคลอด หอมแบบนมสด ยู เอส ที เลย เมื่อก่อนแม่มั่งนี่ยังรีดให้ <laughs> รีดให้ฮิวโก้กินเลยครับ ตอนที่คลอดวันดีใหม่ๆ วันดีกินไม่หมดครับ ต้องคอยรีดออก เพราะว่าถ้าไม่รีดออกแล้วกลัวเต้านมจะอักเสบครับตอนนั้น เพราะว่าวันดีตัวเล็กครับ เกิดมา ตัวเล็กกว่าเจ้าอินอีกตอนเกิด แต่แม่มั่งนี่เต้านมใหญ่ครับ ใหญ่กว่าแสนดีครับ น้ำนมดีกว่า เครื่องตัดหญ้าครับ เริ่มทำงานละ เวลาผูกไว้ก็จะดีอยู่อย่างหนึ่งก็คือเขาจะกินแบบคุ้มค่าครับ กินทุกส่วนเลย เพราะว่าเขาไม่ได้เดินครับ เขาไม่ได้เดินเที่ยว เขาจะมีสมาธิกับการกินมากขึ้น เหมือนวัวอยู่ในคอกครับ ก็จะกินหญ้าดี กินฟางดี แต่บางทีก็พาออกมาโดนแดดบ้างครับ เพราะว่าแสงแดดมันก็มีประโยชน์กับร่างกาย ควายนี่ชอบบรรยากาศแบบเย็นๆครับ ข้างในโน้นจะเย็นครับ วัวนี่จะชอบแบบร้อนๆ ทนร้อนครับ ก็ปล่อยให้อยู่ข้างนอก แบ่งพื้นที่กันครับ แค่นี้ก็ไม่มายุ่ง ไม่มาชนกันแล้วครับ ช่วงนี้เวลาฝนตกก็จะมีฟ้าร้องด้วยครับ พวกกระดิ่งเหล็กอย่างนี้ก็ต้องระมัดระวังหน่อย เวลาฝนตกมาก็ต้องถอดออกหมดครับ อันตรายครับ แต่ถ้าพวกกระดิ่งไม้นี่ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าเคยใส่มานานแล้วครับ หลายปีไม่มีปัญหาครับ พอกินหญ้าตรงนี้เสร็จก็จะพาเดินกลับ ไปกินน้ำครับ แล้วก็จะให้ฟาง หญ้าสดนี่ ให้น้อยครับ เพราะว่า ช่วงหน้าแล้งนี้เรา คาดการณ์ไม่ได้ว่าฝนมันจะตก มากน้อยขนาดไหนครับ บางครั้งก็เป็นการพยากรณ์ครับ มันอาจจะไม่ตกแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เล็มอยู่หลายชั่วโมงแล้วครับนี่ ท้องยังไม่ใหญ่สักทีครับ เดินซะส่วนใหญ่ครับ เวลาเขาอยู่ข้างใน เห็นอะไรสีเขียวก็จะแทะเล็มไปหมด ไม่ตั้งใจกินเท่าไหร่ ใช้เวลานานครับกว่าจะกินหมด หญ้ายาวๆนู่นก็ไม่ไปนะ ชอบกินแต่หญ้าสั้นๆ ก็เป็นเด็ก วี ไอ พี ครับ ปล่อยอยู่ข้างในไป เดี๋ยวมีโครงการว่าจะหาสมาชิกใหม่เพิ่มครับ เดี๋ยวต้องคอยดูครับ คอยติดตามชมกันไว้ วิธีการไปเลือกซื้อวัวครับ <laughs> ผมคิดไว้ว่าจะเอาเป็น วัวเด็กหรือไม่ก็คู่แม่ลูกครับ อยู่งบอยู่ประมาณหมื่นกว่าๆ ถ้าได้คู่แม่ลูกมาก็จะเป็นวัวไทย น่าจะไซส์ประมาณนี้ครับ แต่ไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่านะ อาจจะตัวเล็กกว่านี้ครับ วัวไทย ตัวนี้มันเป็น ลูกครึ่งไปละ มันไม่ใช่วัวไทยแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ละ ก็จะ ให้เจ้าหมื่นนี่แหละ เป็นตัว ผสมครับ วัวไทย ลองปรับ โครงสร้างวัวไทยดูครับ ว่าเจ้าหมื่นจะ ให้ลูกเป็นยังไงกับวัวไทย อันนี้คือโปรเจกต์ต่อไปครับ เรามาดูกัน ไป นี่น่าจะเป็นขี้เรื้อนครับ เพราะว่า นายนี้จะสกปรกครับ พูดง่ายๆเลย คอกจะเฉอะแฉะครับ คือฉี่ไม่เป็นที่เป็นทาง ก็จะเป็นส่วนหนึ่งของ โรค ไรขี้เรื้อน ส่วนวันดีนี่จะขับถ่ายเป็นที่เป็นทางครับ ทั้งอึทั้งฉี่ ก็จะไม่มีครับ ไม่มีปัญหา สภาพขน นี่ดู วัวที่เขาขับถ่ายเป็นที่เป็นทาง ขนจะเนียนกริบครับ นิสัยเหมือนแม่เลยครับ ไม่รู้ว่ามันส่งผ่านทาง พวกยีน พวก ดี เอ็น เอ หรือเปล่านะ พวกนิสัยใจคอ แต่นี่จะมีพวก ไรขี้เรื้อนครับ ถ้าสังเกตดีๆ มันจะมีพวก ขนหลุดเป็นตุ่มๆครับ เป็นหย่อมๆ นี่ครับ มันจะเหมือนขนหายไปเป็นหย่อมๆ เพราะว่า เขาจะฉี่ แล้วก็นอนตรงนั้นแหละ ทั้งฉี่ ทั้งอึ แล้วก็นอนเลย ไม่สะอาดครับวัวตัวนี้บอกเลย <laughs> เหมือนแสนดีครับ แบบเดียวกัน แสนดีก็จะมีปัญหาเรื่องการขับถ่ายเหมือนกัน ขับถ่ายไม่เป็นที่เป็นทางครับ นี่ พวกไรขี้เรื้อน พอเข้าท้องปุ๊บ นิสัยก็ จะเปลี่ยนไปหน่อยนึง พวกปัญหาพวกไรขี้เรื้อนก็จะลดลงครับ มันก็แปลกอยู่ ไม่เข้าใจเหมือนกัน ตอนมาใหม่ๆนี่ ขนนี่ไม่เหลือเลยครับ มีแต่หนัง มาแบบ หนัง แดงๆเลย มาแบบขาดสารอาหารครับ ขาดหญ้า ขาดน้ำ ขาดทุกอย่าง ขาดวิตามิน สภาพนี่ดูไม่ค่อยได้ครับ เลยได้มาไม่ราคาไม่สูงเท่าไหร่ แต่ถ้าเป็นเดี๋ยวนี้นี่ไม่ได้แล้วครับ สักพักหนึ่งก็จะพากลับแล้วครับ แดดค่อนข้างจะร้อนครับ ก็จะปล่อยให้ควาย สำราญบานใจอยู่ที่นี่แหละครับ วัวก็จะพากลับหมดเลย ก่อนกลับก็จะปล่อยให้เล็มหญ้าแถวข้างหน้านู้นครับ เวลาเขาถ่ายให้วัวตัวใหญ่ก็จะวางกล้องต่ำหน่อย ถ้า ถ่ายปกติวัวก็จะตัวเล็กครับ นี่ครับ บางที เราเห็นรูปวัวใน Facebook ครับ เราต้องคิดไว้เสมอว่า มุมกล้องเป็นเรื่องสำคัญครับ จะถ่ายให้วัวตัวใหญ่ ถ่ายให้วัวตัวเล็ก หรือถ่ายให้วัวเนี่ยมัน รูปร่าง สมจริง มันก็มีหลายมุมครับ ถ้าถ่ายแบบนี้มันก็ดูตัวเล็กครับ แต่ถ้าวางกล้องต่ำลงหน่อยมันก็ดูตัวใหญ่ครับ ไปไหน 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 กันไว้ก่อน ก็มีน้ำเมือกออกบ่อยๆครับ เจ้านายนี่ สังเกตดูครับนี่ จะมีคราบติด เป็นวัวสาวครับ ยังไม่ท้อง คราบแบบนี้ไม่ใช่วัวท้องนะครับ คราบมันจะใสๆ ออกใสๆ เป็นความพร้อม เช็คความพร้อมของวัวสาว จะมีน้ำเมือกออกมาเป็นปกติ เมื่อก่อนไม่มั่ง ตอนซื้อมาใหม่ๆก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เราก็ลุ้นว่า เอ้ย ท้องแน่นอน เพราะว่าตอนนั้นยังไม่มีประสบการณ์ครับ อุ้ย เราได้วัวท้อง <laughs> ที่ไหนได้ครับ เลี้ยงไป ปีกว่าๆ เป็นสัตว์ครับ แล้วก็ได้วันดีมา ตอนนี้โตละ ก็คอยติดตามครับ เดี๋ยว อีกไม่กี่วันครับ เดี๋ยวจะไปดู ไปหาวัวครับ แถวใกล้ๆนี่นะครับ ไปหาดู เป็นคอกของ นายฮ้อยครับ คอกของพ่อค้าวัวนี่แหละ เขาค่อนข้างจะ ค้าขายวัวมานานครับ แล้วก็วัวเนี่ย ไม่ได้ถือว่าขี้เหร่ครับ ก็สมราคาครับที่เขาเอามาขาย เขาไปซื้อมา มันไม่ได้แพงครับ เป็นเจ้าของเก่าตัวนี้แหละ เจ้าหมื่น ตอนนั้นผมซื้อมาหมื่นกว่าบาทเอง เจ้าหมื่น หมื่นสอง หมื่นสาม ซื้อมาหมื่นสาม ดูตอนนี้ครับ <laughs> นี่แหละครับ มูลค่าหมื่นสาม สูงตอนนี้น่าจะอยู่ที่ร้อยสี่สิบครับ ท้ายสูงร้อยสี่สิบ อาจจะมีสี่สิบบวกครับ <laughs> ราคาหมื่นสามนะ <laughs> เมื่อประมาณ หนึ่งสอง ประมาณสองสามปีที่แล้วครับ ถ้านับปีนี้ก็น่าจะสามปี สามปีที่แล้ว ตอนนั้นวัวยังราคาไม่สูงครับ ตัวนี้ก็ซื้อมาหมื่นกว่าบาทครับ นี่ วัวผมซื้อมาแพงสุดตัวละสามหมื่นกว่าครับ สามหมื่นหน่อยๆครับ ไม่กว่าหรอก รวมส่งเลยนะ <laughs> เอาครับ มา คอยลุ้นกันครับว่าผมจะเจอ สมาชิกใหม่หรือเปล่า ก็คอยดูครับ วิธีเลือกของผม หนึ่งเลยก็คือนิสัยครับ มาดูนิสัยก่อน เพราะว่าเราอยู่ด้วยกันครับ ใช้เวลาอยู่กับ วัว นานครับ วันหนึ่ง ก็ บางทีก็ทั้งวันแล้วครับ นิสัยก่อนเลย แล้วก็พวก หนังครับ หนังหนาๆหน่อย ถ้าไม่หนาก็ไม่เป็นไรครับ เอาแค่พอประมาณ แล้วก็พวก ลักษณะแข้งขาไม่เล็กเกินไป เพราะว่ามันมีผลครับ เวลามาผสมจริง เวลาตัวผู้ขึ้นเนี่ย ถ้าแข้งขามันเล็กเกินไปนี่มันรับน้ำหนักไม่ไหว แข้งขาหักครับ เสียวัวครับ เขาก็เลยมีวิธีการผสมเทียมขึ้นมานี่ เพื่อลดความสูญเสียครับ มันไม่ใช่ว่าไม่ดีนะ การผสมเทียม มันมีข้อดีครับ แต่มันก็มีข้อเสียเพราะว่าเราต้องใช้บริการจากหมอครับ นั่นแหละคือข้อเสีย แล้วก็ต้องจับสัตว์เองครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องคัดแม่พันธุ์ให้มีรูปร่างลักษณะแข้งขา แข็งแรง ลำตัวอาจจะไม่ต้องใหญ่ไม่ต้องสูงมากครับ เพราะว่าการผสมจริงนี่มันไม่จำเป็นต้องเป็นแม่วัวที่สูงใหญ่ครับ ประมาณร้อยสามสิบกว่าๆแบบไม่มั่งครับ มันกำลังพอดีเลย เป็นวัวไซส์กำลังพอดี จัดการก็ง่ายครับ ดูแลไม่ยาก ถ้าอย่างแสนดีสักสิบตัวนี้ก็มันก็สวยครับ แต่มันค่อนข้างจะดูแลยาก เพราะว่าเป็นวัวตัวใหญ่ การบังคับเข้าซอง การฉีดยารักษา ต้องใช้ยาในปริมาณที่เยอะ นี่คือข้อเสีย ข้อดีก็คือมันราคาแพงนะครับ มันให้ลูกสวย อันนี้คือข้อดี ก็ประมาณนี้นะครับ ที่ผมจะไปเลือกนะ เดี๋ยวคอยติดตามดูครับ คอยติดตามชม ถ้าหาวัวแม่ลูกไม่ได้ก็จะเป็นวัวสาว สักตัวหนึ่งหรือสองตัวครับ เอามาไว้เป็นเพื่อนเจ้าอินครับ ถ้าเป็นวัวไซส์เด็กก็จะได้ประมาณ ตัวเล็กกว่าเจ้าอินสักหน่อยหนึ่งครับ สักสองตัวนั่นแหละ น่าจะได้อยู่ วัวไทยนะครับ เน้นว่าวัวไทย ต้องไปดูหน้างานอีกทีนึงครับ เดี๋ยวตอนวันไปก็จะถ่ายคลิปให้ดูครับ ก็คลิปนี้ก็ยาวพอสมควรแล้วครับผม เดี๋ยวมันจะช้าตอนอัปโหลดลง YouTube ครับ ก็ต้องขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนครับ ไว้มาติดตามชมครับ ว่าผมจะได้สมาชิกตัวใหม่หรือเปล่า ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามกันครับผม เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ